น้ำตาลก้นแก้ว เขาชิมเจ้าแล้ว จึงหยดถึงมือพี่ ถ้าหากเป็นแหวน
กลับมาชมรายการตามรอยเพลงในช่วงสุดท้ายนะครับยังอยู่กับผมเอกชัยอบเชยครับ
และอึ้งยงการระวีค่ะ
พร้อมกับครูก้าน แก้วสุพรรณนะครับเจ้าของรางวัลแผ่นเสียงพระราชทานเพลงสวรรค์ชาวนาปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ เอาละฮะพ่อครับช่วงสุดท้ายแบบ
ค่ะ
สบายๆตอนนี้
<chuckles>
ต้องถามก่อนว่าปัจจุบันนี้พ่อยังรับเชิญอยู่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ไปทุกแห่งเหมือนเดิม
ไหวแล้ว
ไหวแล้วไอ้ไหวและร่างกายไหวมันมาหลายเดือนแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแฟนเพลงบางทีเขาไม่รู้อะลูก
ค่ะ
อืม
ว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
<laughs> ครับ
คือดูครั้งแรกอะดูตัวเองยังดูตัวเองนะลูกนะ
ครับ
ที่เขาถ่ายลูกๆเขาถ่ายไว้ให้ก็ดีสื่อมวลชนถ่ายไว้ให้ก็ดีแล้วก็เก็บเก็บภาพอันนั้นไว้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถามว่าเอ๊ะเรานี่รอดมาได้ยังไง
ครับ
ตัวเองยังคิดอย่างนี้แล้วแฟนเพลงเขาจะคิดยังไง เขาก็บอกโอ้ยก้าน
อืม
แก้วสุพรรณตายแล้ว
อ่ะ
เพราะงั้นนะ
ค่ะ
ครับ
พอไปงานถึงขนาดบางทีนะลูกบางงานนี่นะ
ฮะ
พนันขันต่อกันนะลูก
ครับ
ร้องไห้เลยนะบางคนเนี่ย
ค่ะ
อืม
บอกก้าน แก้วสุพรรณมาไม่ได้หรอก
ครับ
ก้าน แก้วสุพรรณตายแล้ว
อืม
มีการพนันขันต่อกันเขาไม่เชื่อหรอกลูก
ค่ะ
อืม
ว่า รอดได้ยังไง
ครับ
แต่มันก็รอดลูก
ฮะ
เรื่องนี้มันไม่ใช่เกิดมามามาปีที่มาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าหรอก
ครับ
มันเกิดมาตั้งแต่นู่นสองพันห้าร้อยห้าสิบสามมั้ง
ครับ
ที่ที่ที่ไปให้หมอเขาตรวจนะขั้นที่สี่แล้ว
อืม ครับ
ค่ะ
เป็นมะเร็งเนี่ยลูก
โอ้
มัน
ที่ไหนคะ
ที่เอ่อที่ข้างในเนี่ยหมดแล้วลูกมัน
อืม
อืม
กินเป็นแบบดาวกระจายนะ
ครับ
ค่ะ
หมอเขาเอาฟิล์มมาให้ดูเนี่ยมันเป็นกระ
ฮะ
กระจายหมดแล้วขั้นที่ขั้นสุดท้ายแล้วขั้นที่สี่แล้วนะ
ค่ะ
ครับ
หมอเขาจะผ่าตัดเราก็บอกไม่ต้องครับจะทำคีคีโมบอกไม่เอาทั้งนั้นฉายแสงอะไรไม่เอาหมอเขาก็เคืองสิแกก็บอกบอกว่าโอ้เรื่องของคุณตามใจคุณ
อืม ครับ ครับ
คุณอยู่ที่นี่คุณไม่ต้องเสียอะไรเลย
ค่ะ
สลึงเดียวเพราะคุณเป็นศิลปินที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมโดยแท้จริง
ครับ
ก็คือว่าหลังจากที่ครูออกจากโรงพยาบาลแล้วครูก็มารับเอ่อแหล่ขวัญนาคด้วย
ก็ทำมาก่อนแล้วลูกโอ้โห
ทำมาก่อนแล้วด้วย
ทำโอโต
ทำ
อืมทำมาก่อนแล้ว
นอกจากร้องเพลงก็มีทำขวัญนาค
ทำขวัญนาค
แล้วก็มี
ส่วนที่มีเวลาว่างส่วนที่มีเวลาเหลือให้เนี่ย
ครับ
ก็คือลูกหลานคนไหนที่อยากจะเรียนรู้อยากจะ ได้สืบทอด
ครับ
อนุญาตเลย
อ
สอน
อืมื
ม
ให้โดยไม่ต้องมาคิด ว่า ค่าตอบแทนอะไรไม่ต้อง
อืม มาเรียน
อืม
มามาเรียน มาเรียนรู้เราก็สอนให้เขา
ครับ
ลูกจะเรียนอะไรจะแล
ค่ะ
ลูกจะเรียนเขียนเพลง
อืม ครับ
อะไรต่ออะไรเงี้ย มันมันเป็นส่วนหนึ่งที่ว่าวิชาไม่ตาย
ค่ะ
ตัวเองตายไปแล้วนี่วิชายังอยู่กับลูกกับ
ยังอยู่อื
อืม
หลาน
ครับ
ม
ความภาคภูมิใจอันนี้มันจะเกิดขึ้นตลอดเวลา
ค่ะ
ครับ
เวลาครูเดินทางไปแสดงค่ะ ครูเดินทางยังไงคะ?
ก็ขับรถไปเองลูก
ค่ะ มีใครไปกับครูไหม?
ไปไหน ก็มีถ้าไปทำขวัญนาคอย่างเงี้ยก็มีคุณหมอหยก
ค่ะ
ครับ
อืม
หมอหยกคนที่ทำให้คนร้องไห้ทั้งประเทศเนี่ยนะ
ค่ะ
<laughs> เวลาเอเอ เอเอตอนกล่อมลูกก็ลูก
ครับ
ค่ะ
คลอดลูกแล้วก็คุณหมอหยกเขาจะร้องเพลงกล่อมลูก
ตอนนี้มีใครคอยดูแลอยู่ครับครูครับ
ก็มีแม่แม่บ้าน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ลูกๆที่ดูแลนะที่ใกล้ชิดอยู่
อืม ครับ
แม่บ้านนี่ห่วงมากลูกนี่ห่วงมาก
ครูมีลูกกี่คนนะคะ
หกคน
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 จ้ะ
ผู้หญิงกี่คนนะคะ
อืม
หญิงสามชายสาม
ครู อ๋
เท่า
อืม
อ
กันเป๊ะ
ครับ
ค่ะ
<laughs>
ในฐานะที่ครูอยู่ในวงการลูกทุ่งมานานแล้วครับ อยากจะให้พูดถึงเรื่องของความประทับใจ
แหมถ้าพูดอย่างนี้นะ
ครับ
มันประทับใจเนี่ยมันมันมีมีความประทับใจมากๆคือคำว่าที่เขาให้ใช้ยาใหม่ว่าเพลงลูกทุ่งเพลงลูกกรุงอะไรเงี้ยสมัยก่อนไม่มีแล้วลูก
ครับ อืม
พอมาประทับใจว่าคำว่านี้เขาให้แล้ว
ครับ
ค่ะ
ว่าเพลงลูกทุ่งก็คือเพลงที่ฟังง่าย
อืม ครับ
อืม ค่ะ
ๆเพลงที่เขาบอกว่าร้องยากนะ
ค่ะ
อืม
เพลงลูกทุ่งเนี่ย
ครับ
อันที่จริงเราร้องไม่ยากอะไรที่ไม่รู้จริงเนี่ยเขาบอกยากทุกอย่าง
อื
อื
ม
ม
อะไรที่ไม่รู้จริง
ที่ไม่รู้จริง
ครับ
ยากทุกอย่าง
ค่ะ
ถ้ารู้แล้วเนี่ย เราต้องยอมรับว่า ไม่ยาก
อ๋อ
ครับ
อย่างอย่างเนี้ยอย่างเพลงทุกวันเนี่ยเขาบอกบอกว่าเหมือนกับเราตำน้ำพริกเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราตำน้ำพริกไม่เป็นเนี่ย เราเข้าครัวเนี่ยเป็นผู้หญิงนี่เนี่ยเรา
ค่ะ
เราไม่เป็นเลยไอ้จะใส่อะไรก่อน
<chuckles>
จะทำอะไรก่อน
อา ครับ
ค่ะ
และไอ้ที่เขาบอกว่าสามรสสามรสมันเป็นยังไง
อืม
ค่ะ
สามรส
ครับ
ไอ้เราก็เคยจะชิมอย่างเดียว
ครับ
ทานอย่างเดียวแต่ทำเองไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็ดูยาก
ครับ
อืม
ใช่ไหมรู้ แต่ถ้าเราทำเป็นแล้วอย่างเพลงลูกทุ่งอย่างเงี้ย
ค่ะ
ร้องง่าย ฟังง่าย ก็คือหนึ่งอักขระ
ครับ
ให้ชัด
ค่ะ
อืม
อะไรก็สุดแท้อักขระให้ชัดภาษาไทยให้ชัดแล้วสบายมาก
ครับ
อืม ค่ะ
ลืมแล้วแก้วตาไหนว่าจะรักพี่ ไม่มีลืมได้ ยายน้องเปลี่ยนใจง่ายอะไร เร็วจริง สมัยนี้เราร้องดีเพราะอะไรเราเข้าใจมาแล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่ในสมัยก่อนเนี่ยพอท่านเขียนไปตามเมโลดี้เราก็เขียนเราก็ร้องตามเมโลดี้
อืม
ลืมแล้วแก้วตาไหนว่าจะรักพี่ไม่มีลืมได้ยายน้องเปลี่ยนใจคือไม่มีหางเสียง
อ๋อค่ะ
อืม
ไม่มีหางเสียงเราไปฟังของเก่า
ครับ
ค่ะ
ๆคือร้องตามเมโลดี้หาความไพเราะแต่เสียง
ค่ะ
เสียงมันไปแปลก
ครับ
ก็เลยดังขึ้นมาเพราะความแปลกนะลูกเอก
อืม ครับครับ
อืมค่ะ
เออเพราะความแปลกความแปลกนี่ก็ทำให้ให้คนแปลกไปได้เหมือนกันแต่อย่าไปลืมตัวนะ
ครับ
ค่ะ
ฮะ
หันกลับไปมองข้างหลัง
อืม
ว่าเรานี่คือ ลูก คนจนๆคนหนึ่ง ลูกที่อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาเขาบอกว่าช้างเผือกอยู่ในไพรอันนั้นเนี่ยจำไว้เลย
อืม
คือไม่ลืมธรณีบ้านเกิด
ครับ
มีแล้วก็ควรจะ กลับไปบ้านไปหาปู่ย่าตายายไปหาครูบาอาจารย์ช่วยเหลือเกื้อกูล
คติประจำใจในการดำเนินชีวิตของครูตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้คืออะไรคะ
สัจธรรมไงรู้
ค่ะสัจธรรม
สัจธรรม
สัจธรรม
ครับ
ทำในสิ่งที่เราคิดว่า ทำแล้ว
ค่ะ
คนอื่นก็พอใจด้วย
อืม
ไม่ใช่ว่าทำแล้วเอาแต่ใจตัวเอง
ค่ะ
เหมือนกับเราขับรถอย่างเงี้ยลูก
ครับ
บางครั้งเราต้องอโหสิให้กันและกัน
อ๋อ ค่ะ
เขาจะขับปาดเข้ามาหน่อย เพื่อที่จะรีบเพราะเราก็ไม่รู้นี่ลูก
ครับ
ว่าในรถคันนั้นน่ะที่เขาปาดเข้ามาหน่อยนะ
อืม
มีคนป่วยในรถบ้างหรือเปล่า
อืม ค่ะ
เราก็ต้องตั้งใจเลยว่าโอ้ต้องให้ให้อโหสิกรรมให้เขา
ค่ะ
เหมือนกัน คติประจำใจก็คือหนึ่ง ให้อภัย
ให้อภัย
อืมให้อภัย
ครับ
อโหสิ
อโหสิ
ให้ให้อยู่ที่ใจของตัวเอง
ครับ
ค่ะ
ว่าโอ้เราทำเนี่ย ทำถูกไหม
ค่ะ
อืม
แล้วคนทำไปแล้ว
ครับ
คนอื่นก็จะพอใจไหม
ค่ะ
ครูครับ อยากให้ครูฝากข้อคิดถึงนักร้องรุ่นใหม่ๆ ในปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะ
ขอบใจมากๆเลยที่ให้คำถามอันนี้ให้ประโยคนี้เป็นคำถามที่ดีมากลูก
ครับ
ค่ะ
ก็อยากจะฝากลูกๆกับหลานนะ พ่อเองก็ครูเองก็ คงจะไม่ไม่มีโอกาสได้บอกกับลูก ตลอดไปหรอกลูก
ครับ
ค่ะ
ถึงเวลาก็ต้องกลับบ้านเก่าทุกคนเลยลูก อยากจะให้ลูกได้นึกถึงว่า ชีวิตคนเราเนี่ยไม่แน่นอน แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วงการลูกทุ่งก็ไม่แน่นอน
ครับ
ค่ะ
คำว่าศิลปินก็ไม่แน่นอนลูก
อืม
วันนี้เจ้าโด่งดังมาเลยเป็นในกอในขอในกออะไรต่ออะไรเนี่ยนะ
ค่ะ
พอต่อไปเนี่ยลูก ไม่เกินสามเดือนอ้าวชื่อหายไปแล้วเพราะเงิน
ค่ะ
อืม
ที่เอามาจ้างเขาเปิดมันหมดไปแล้วอะลูก
ครับ
ค่ะ
ไอ้นายทุนก็เจ๊งไปแล้วอะ
อืม
แล้วก็ต้องกลับไปบ้านมาเก่า พอกลับไปบ้านของเราเนี่ยทางญาติทางพี่น้องเขาก็ ว่า ดูถูกดูแคลนก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจก็อย่าเสียผู้เสียคนเพราะฉะนั้นลูกหยุดได้เลย
ครับ อืม
เอาสร้างแต่คุณงามความดี
ค่ะ
แล้วก็มีแล้วก็อย่าลืม ไปทำบุญสุนทานไปดูคุณพ่อคุณแม่นะนั่นแหละหลักชัยในชีวิตอ่าเพื่อนฝูงที่เคย
ครับ
กอดคอกันมาเราก็อย่าลืมว่าเอ้ยเรานะลูกทุ่งนะเราเป็นนักร้องนะเราไม่ใช่ว่ามีชื่อเสียงแล้วใส่รองเท้าเองก็ไม่ได้หวีผม
ค่ะ
อืม
เองก็ไม่ได้
อืมค่ะ
ครับ
สมัยนี้อย่างนั้นนะลูกนะ
ค่ะ
เห็นคน นักร้องเก่าๆแก่ๆอย่างอย่างพ่อไปนั่งอย่างเงี้ย บางคนนะเวลาไปร้องเพลงเนี่ย เขาบอกบอกว่าพ่อ สองทุ่มนะคิวของพ่อ
ค่ะ
ครับ
อ่าเราก็ไปถือเราก็นั่งของเราอยู่ ห้าโมงเย็นหกโมงเย็น
ค่ะ
อืม
ถึงงานแล้วลูก
ครับ
เดินดูโน่นดูนี่ไปไหว้พระเสร็จอะไรต่ออะไรเสร็จไปทานข้าวเสร็จแล้วก็มานั่ง มีความสุขอย่างนั้นลูกคืองานวัดเนี่ยนะถ้าบอกไปงานวัดเนี่ยจะต้องเผื่อเวลาไว้เลยสอง
ค่ะ
อืม
ชั่วโมง
ครับ
ลูกๆเชื่อไหมว่าพ่อเห็นพ่อแก่ๆเห็นนักร้องเก่าๆเขาก็คิดว่าหมดแล้วไอ้เฒ่าอะไรอะไรนะ
ค่ะ
อืม
พอเสร็จ นักร้องที่เขามีบริษัทห้างร้านพ่อขอก่อนนะครูขอก่อนนะ
อื
ผมจะรีบไปโน่นหนูจะรีบไปจังหวัดโน่นจังโอ้อะไรเนี่ยคือไม่เคยได้ให้ความเคารพอะไรเลย
ม ค่ะ ค่ะ
แล้วต่อไปนะลูกมันก็หายไปหายไปหายไป จนกระทั่ง โอ้โหไปแต่งหน้าไปดึงหน้ามาเดี๋ยวนี้นะนะมีหลายคนลูก
ค่ะ
ครับ
มีหลายคนวงเล็บมาให้เลยบอกนี่ไม่นานเกินรอนี่ไม่นานเกินรอแล้วก็เรื่องจริงๆนะลูกไม่ได้เลยจนกระทั่งลูกๆกับหลานลูกศิษย์ลูกหาก็บอกพ่ออย่าไปไปเที่ยว แช่งชักหักกระดูกใครนะ มีอันเป็นไปจริงๆนะพ่อขอพรพ่อเถอะว่า บอกเราไม่ใช่เทวดานะลูกไอ้ที่พูดไปเนี่ยพูดเพราะเตือนสติ
ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
ว่าเอ อให้รู้จักบ้างว่ารุ่นครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายเนี่ยเองรู้จักบ้างว่านี่ นะเป็นอย่างนี้นะแล้วเองจะอยู่เองเห็นว่าแก่ๆแล้วเองจะอยู่แก่ได้ยังข้าบ้างหรือเปล่า
อ๋อค่ะ
ให้สติเขา
มาถึงช่วงท้ายของรายการนะครับ ครูครับหากคุณผู้ชมที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ อยากจะให้ครูไปรับเชิญไปทำขวัญนาคจะติดต่อยังไงครับ
ได้เลยครับจะมาที่บ้านนี่นครชัยศรี
ครับ
ค่ะ
ตำบลบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนี่ก็ได้
ครับ
ค่ะ
ถ้าสะดวกไม่สะดวกก็โทรศัพท์มา
ค่ะ
ฮะ
หมายเลขโทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หก สอง สอง แล้วก็ห้า ห้า ห้า สามตัวนะ
ครับ
อืม
ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หก สอง สอง ห้า ห้า ห้า
อืม
สะดวกสบาย
ครับ
สมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนนะ
ค่ะ
ฮะ
ขึ้นรถลงเรือโอ้ยเจ้าพระคุณส
ครับ
<chuckles>
มัยนี้โทรศัพท์
โทรศัพท์ค่ะ
สบายมาก
นะครับ
นะ
ครูก้านยังมีชีวิตอยู่นะฮะยัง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 อยู่ร้องเพลงยังอยู่ทำขวัญนาคนะครับ
ยัง แข็งแรงอยู่
ค่ะ
ยังแข็งแรง
ยังแข็งแรง
หากคุณผู้ชมสนใจนะครับ อยากจะให้ครูก้าน แก้วสุพรรณไปรับเชิญไปทำขวัญนาคนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้นะครับ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดสนใจอยากจะให้รายการตามรอยเพลง ไปตามติดชีวิตนักร้องศิลปินท่านใดนั้น ก็สามารถติดต่อได้เช่นเดียวกันตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ และนี่คือเรื่องราวของครูก้าน แก้วสุพรรณนะครับ เจ้าของรางวัลแผ่นเสียงพระราชทาน เพลงสวรรค์ชาวนาปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ หวังว่าเข้มข้นแล้วก็คงจะถูกใจคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ เทปหน้าเราจะตามรอยใครนั้น ติดตามได้ในรายการตามรอยเพลงค่ะ
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ กลับมาพบกันใหม่เทปหน้า เราทั้งสามคนผมเอกชัยอบเชย น้องอึ้งยงการระวี พร้อมกับครูก้าน แก้วสุพรรณลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ก็อยากจะฝากลูกๆหลานนะ พ่อเองก็ครูเองก็คงจะไม่ไม่มีโอกาสได้บอกกับลูก ตลอดไปหรอกลูก
ครับ
ถึงเวลาก็ต้องกลับบ้านเก่าทุกคนเลยลูก อยากจะให้ลูกได้นึกถึงว่า ชีวิตคนเราเนี่ยไม่แน่นอน แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วงการลูกทุ่งก็ไม่แน่นอน
ครับ
คำว่าศิลปินก็ไม่แน่นอนลูก
แม่น้ำตาลก้นแก้ว เขาชิมเจ้าแล้ว จึงหยดถึงมือพี่